รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะกำชับให้ทั้ง 76 จังหวัดตั้งด่านชุมชนทุกหมู่บ้านเพื่ออำนวยความสะดวกและตรวจเข้มผู้ใช้รถใช้ถนนเมาแล้วห้ามขับให้พักผ่อนอยู่กับบ้านค่ะเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ ที่ห้องประชุม 1 ปภ.อาคาร 3 ชั้น 5 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจและเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2567 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมีนายตีรัตน์หนูแก้วขวัญรักษาราชการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า ในโอกาสของการเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 เพื่อรณรงค์และก็ดูแลประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา รวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับให้ได้รับความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งรัฐบาลมีความห่วงใยโดยมีนโยบายให้หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา รวมถึงท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก พร้อมกำชับให้ทุกหมู่บ้านของแต่ละอำเภอในทุกจังหวัด ตั้งด่านชุมชน เพื่ออำนวยความสะดวก และตรวจเข้มผู้ใช้รถใช้ถนน เมาแล้วห้ามขับ ให้พักผ่อนอยู่บ้าน เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยจังหวัดใดที่ไม่มีสถิติการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่นะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยจะมีการมอบรางวัลเป็นพิเศษให้อีกด้วยครับ
เน้นย้ำนะคะว่าเมาแล้วห้ามขับค่ะให้พักผ่อนอยู่บ้านก็คือสามารถดื่มรับประทานอะไรอยู่บ้านได้แต่อย่าห้ามขับรถนั่นเอง